สวัสดีครับ Sakana san กลับมาอีกแล้ว วันนี้ไปพอดีไปซื้อของเล่นมา ของโทมี่ ทาคาระโทมี่นะ พอดีไปสยามทาคาชิมายะที่ไอคอนสยาม เดินเดินเห็นอยู่ ลดราคาอยู่ก็เลยซื้อมา ลด 20% นะ ลดถึงวันที่ 20 นี้นะ นี่ เป็น ฉลามวาฬเฮ้ยมันขยับได้ด้วยนะเนี่ย ลองดู เนี่ยลองแกะมา เดี๋ยวมาลอง unbox กันเลยดีกว่า ชืบ มันแกะยังไงเนี่ย ค่อยๆแกะ ค่อยๆดันออกมาแล้วกัน จะไปซื้อของขวัญให้หลานนะครับ เอ้ย ไปซื้อของเล่นให้หลาน แต่ปรากฏว่าซื้อมานี่ของตัวเองล้วนๆเลย เป็นอาที่ดีเหลือเกิน อ้าว มันมีสกอตเทปติดอยู่นี่หว่า ทำไมเราไม่แกะ อุ้ย ขาดเลย ออกมาแล้ว ซีรีส์นี้ไม่เคยซื้อนะ เฮ้ย ขยับได้ด้วยอ่ะ ขยับได้ด้วยอ่ะ ปาก แงบ แงบ เฮ้ย งานดีอยู่ งานดีอยู่ ว่าจะมาตั้งโชว์ ฉลามวาฬนะ เขาบอกว่า ขยับได้ อ้าปากได้ ลอยน้ำได้ป่ะอันเนี้ย ลอยน้ำได้ไหม นี่ ซีรีส์โดบุสึ แปลว่าสัตว์นะครับ ของญี่ปุ่น Animal Adventure อันนี้ โลมา แปซิฟิกครีบขาว อันนี้เป็นโลมาที่ชอบมากเลยนะ ใฝ่ฝันว่าอยากไปเจอ ต้องไปถึงไคยูคังที่โอซาก้าเพื่อไปถ่ายรูปเพื่อไปนั่งดูมัน ที่ไคยูคังเขาดีอย่างคือเขาเลี้ยงโลมาไว้แล้วเขาไม่ได้ให้มันโชว์อะไรก็อาจจะมีบ้างบางเวลา แต่แบบแต่ส่วนมากก็คือปล่อยให้มันว่ายเล่นอ่ะแล้วให้เราไปนั่งดูมันอ่ะมันว่ายมามันก็มาดูเราบ้างเล่นกับเราบ้างอะไรเงี้ยมันก็ สบายใจดีไม่ต้อง ให้มันเล่นโชว์มากมาย ดูเหมือนมันอยู่ในธรรมชาติดี นี่ ฝืดหน่อยเนาะ ปากขยับได้ครับ สียังไม่เหมือนของจริงนะ สีไม่เหมือนโลมาจริงๆเดี๋ยวเอารูปให้ดูว่าโลมาจริงๆสียังไงสีมันอ่อนไปนิดนึงตรงขาวๆอ่ะ เพราะจริงๆมันโลมาข้างขาวแปซิฟิก สีขาวมัน ยังไม่ค่อยชัด ยังทำสีมาไม่เหมือนของจริง ญี่ปุ่นเรียกคามาอิลูก้านะ ฉลามวาฬทำมา งานเนียบกว่าเยอะเลย แล้วมันก็มีอันนี้ Tomica พรีเมียม Blue Impulse นะครับ เครื่อง T4 ของ Blue Impulse ของทหารอากาศญี่ปุ่นนะ ใครบอกญี่ปุ่นไม่มีทหารนะเดี๋ยวตีก้นเลย คือเขาก็จะเป็นกองกำลังป้องกันทางอากาศญี่ปุ่นนะแต่จริงๆก็คือทหารอากาศนั่นแหละ อันนี้เป็นเครื่องของหน่วยบินผาดโผน Blue Impulse นะครับ หรือมีอะไรนะเขาเรียก ฉายาว่า Dolphin Rider นะ เป็นฝูงบินที่เราชอบมาก วันนี้มันลดราคาอยู่นะเราก็ต้องรีบซื้อ ยังไงวะเนี่ย ต้องประกอบด้วยว่ะ เป็นไดแคสเป็นเหล็กนะ ต้องประกอบด้วยว่า เอาละ งานเข้า อุ้ยอุ้ย ไม่น่ายาก มีคู่มือมา เอาหางมาก่อน เอาแผ่นหางมาลง อ่ะ แล้วก็ ส่วนนี้ แล้วก็ <coughs> ส่วนหัวนะครับ คอกพิท ประกบไงวะ นี่หรอ โอเค <coughs> แล้วก็ ส่วนปีก ฐานตั้ง เรียบร้อย TC Blue Impulse นะครับ เนี่ยจะมีงานก็ละเอียดอยู่ งานดีงานดี มันจะมีพวกรถถังกับพวกอะไรของกองทัพบกญี่ปุ่นด้วยนะ ของกองกำลังป้องกันตนเองทางบก แต่เราไม่ชอบ เราชอบ เครื่องบิน เราก็เลยต้องซื้อ นี่ ทำสีสวยดี อันนี้ Snoopy Car Tomica Dream Car Dream Tomica Car นะ Snoopy Car อันนี้เราจะไม่แกะนะ เพราะว่าเราซื้อมาให้เป็นของขวัญ เมื่อวาน บ่นบอก Civic สวย ตอนแรกก็เลย จะซื้อ Civic ให้ บอกว่าเนี่ยซื้อรถให้ใหม่คันนะ แล้วก็หยิบ Tomica อะไรเนี่ยให้ อย่างเงี้ยแต่พอดี เดินไปบอกพนักงานบอก อ๋อ ชั้น Civic ไม่ได้ลดนะคะรถธรรมดาไม่ได้ลดราคา ลดแต่พวกรถพิเศษพวกเนี้ย อ้าว แล้วก็ได้ไปเห็นรถสนูปี้เห็นชอบสนูปี้ก็ซื้อให้แล้วกันนะ ไม่ต้องซื้อ Civic ให้ เดี๋ยวไปซื้อคันจริงให้เลยดีกว่าไหม <laughs> อันนี้เอา Tomica อันอื่นไม่ดูดีกว่า Tomica ที่ Dream Car ที่สะสมไว้นะ อันนี้ นี่ บางอันก็มีขายในไทยแล้วนะ บางอันก็ซื้อมาจากญี่ปุ่น แต่เซตเนี้ยซื้อญี่ปุ่นหมดเลย เซต Jurassic Park แล้วก็ Back to the Future 3 นะ คันเนี้ย แล้วก็รถขนหมีแพนด้า อ่ะ เอาตัวจริงมาโชว์ดีกว่า รถขนหมีแพนด้า อันนี้พี่ชายก็ซื้อมาให้พี่สาว อันนี้ รถ Jurassic Park รถนำเที่ยวภาคแรก Jurassic Park แรก นี้ รถ Back to the Future นะ Time Machine สุดท้ายก็เจ๊งนะ คันเนี้ย โดนรถไฟชน ไอ้มาร์ตี้แม็กฟลายมันก็โดดออกจากรถ หู ทันดูด้วยอ่ะ แก่อะ <laughs> มันย้อนกลับเวลา มันย้อนเวลาไปใช่ไหม
ย้อน ไป
ย้อนไปใช่ มันจะพังตอนสุดท้าย เพราะว่ามันเอารถไฟเข็น เพราะว่าตอนแรกมันย้อนกลับมาไปช่วยแอมเมดบาวมันโดนอินเดียแดง ยิงธนูน้ำมันรั่ว มันรถมันเลยวิ่งไม่ได้ หม้อน้ำรั่วหรือน้ำมันรั่วอะไรเนี่ยจำไม่ได้ มันก็เลยหาทาง เพราะว่าไอ้ time machine มันจะทำงานด้วยต้องความเร็วเท่าไหร่นะ กี่ไมล์ไม่รู้จำไม่ได้ แล้วมันก็เลยต้องไปปล้นรถไฟมา แล้วเอารถไฟดัน เสร็จปุ๊บตอนสุดท้ายมันกลับมาปัจจุบันได้ รถไฟ มันอยู่บนทางรถไฟไง มันก็เลยโดนรถไฟชน ยังดีว่ามันกระโดดหนีออกมาทัน ไม่งั้นคงตายไปแล้ว <laughs> พระเอกของเรื่อง อันนี้รถขนฉลามวาฬของไคยูคัง เพื่อน เขาเอามาขายต่อให้ เขาซื้อมา ก็เลยเอาซื้อเขาต่อ มี limited เฉพาะไคยูคังนะ อันเนี้ยนี่เขียนอยู่เลยไคยูคัง รถขนฉลามวาฬ อันนี้รถโฟกคุมะมง อันนี้ไม่เห็นละ น่าจะที่ญี่ปุ่น ไม่รู้มีเปล่า ยังอยู่ยังเหลือไหมไม่รู้ ส่วนอันนี้ Tomica ธรรมดา มาด้า3ก่อนจะเปลี่ยนเป็นสกายแอคทีฟเนี่ยแหละมาด้า3เก่า เปิดได้ด้วย เนี่ย เซ็ต Tomica ที่สะสมไว้ วันนี้ก็ได้บูอิมเพลมาอีกเครื่อง ส่วนสนุปปี้เดี๋ยวเราจะไปให้เขา เราจะไม่ได้เก็บไว้เอง เดี๋ยววันหลังเจอของสะสมอะไรแปลกๆ เดี๋ยวจะเอามารีวิวกับเอามาโชว์อวดๆเพื่อนๆอีกแล้วกัน วันนี้ก็แค่นี้แล้วกันครับ ไปแล้วก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ